วิธีการเพิ่มแอดมินในเพจหรือผู้ดูแลเพจ Facebook ทำยังไงมาดูกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกท่านเพิ่มผู้ดูแลในเพจ Facebook หรือพูดในแบบเข้าใจก็จะเป็นแอดมินเพจ Facebook นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในปี 2022 หรือในปี 2565 เนี่ยวิธีการเพิ่มผู้ดูแลในเพจ Facebook จะมียังไงมาดูกันค่ะอันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือนี่นะคะท่านผู้ชม พอเรากดเข้ามานะคะให้เรากดสลับบัญชีของเราไปยังเพจ Facebook แบบนี้เขาก็จะขึ้นกำลังสลับโปรไฟล์พอเราสลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้เรากดไปที่โปรไฟล์ของเราไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายมือหรือกดไปที่มุมบนขวามือก็ได้ค่ะแต่ของน้ำขออนุญาตกดซ้ายมือนะจะได้ลัดไวๆพอเรากดเข้ามาในหน้าบริเวณนี้นะคะ ให้เรากดไปที่คำว่าจัดการให้เราแตะไปที่คำว่าจัดการ จากนั้นค่ะท่านผู้ชม ให้เรากดเลื่อนขึ้นนะคะมาอยู่ที่หัวข้อใหญ่ๆเลยก็คือหัวข้อเครื่องมือของคุณ ก็จะมีทั้งหมด4หัวข้อย่อยลงมา 1 งานกิจกรรม 2 สิทธิการเข้าถึง 3 แฟนตัวยงและ 4 บัญชีที่ลิงก์ อันนี้ให้ท่านผู้ชมเลือกไปที่หัวข้อที่2นะคะก็คือ สิทธิการเข้าถึงเพจ พอเรากดเข้ามาที่สิทธิการเข้าถึงเพจแล้วเราก็จะเห็นอยู่1บุคคลนี่คือคนที่นำเพิ่มเข้ามาเป็นแอดมินนะคะแต่สำหรับท่านผู้ชมเนี่ยที่ยังไม่เคยเพิ่มใครมาเลยก็จะไม่มีแบบนี้โชว์มานะไม่มีรายชื่อคนคนนี้โชว์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มใหม่ อันนี้เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราอ่านให้เรากดถัดไป และจะเห็นคำว่าค้นหาจากชื่อหรืออีเมลกดแตะเข้าไปค่ะและพิมพ์ชื่อ Facebook นั้นเลย พิมพ์ชื่อเฟซบุคคลที่เราต้องการเพิ่มเป็นแอดมินผู้ดูแลเพจนะคะ เนี่ยโอเคอย่างของน้ำเจอแล้วนะก็กดแตะไปเลย ทีนี้ค่ะเรามาดู ที่คำว่าอนุญาตให้บุคคลนี้มีสิทธิ์ การควบคุมโดยสมบูรณ์ หมายถึงอะไรในหัวข้อนี้หมายถึงว่าถ้าเรากดเปิดในตัวนี้ บุคคลที่เราเชิญมาเป็นผู้ดูแลในเพจเขามีสิทธิ์ทุกอย่างในเพจของเราไม่ว่าจะเป็นการดูรายได้การลบบุคคลออกการ ลบเราออกจากเพจนะคะท่านผู้ชมคือเรามอบสิทธิ์ให้เขาเท่าเทียมกับเราเลย แต่ถ้าเรากดปิดไม่กดเปิดตัวนี้ บุคคลนี้ก็จะมีสิทธิ์แค่จัดการเนื้อหาโพสต์ของเรา ตอบกลับข้อความ ตอบกลับความคิดเห็นในกิจกรรมชุมชน หรือว่าลงโฆษณาจัดการโฆษณาแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้มีสิทธิ์ทุกอย่างอย่างกับเราเป็นคนสร้างเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้นะขอแนะนำนะ ถ้าท่านผู้ชมเพิ่มคนที่แบบว่าเป็นญาติหรือว่าคนรู้จักเนี่ย ไม่ต้องเปิดบริเวณนี้นะคะ ไม่ต้องเปิดตัวนี้ให้กดปิดไปเลย ไม่ต้องไปแตะอะไรมัน จากนั้นให้เรากดไปที่ให้สิทธิ์การเข้าถึง พอเรากดมาที่คำว่าให้สิทธิ์การเข้าถึงแล้ว จะอยู่หน้าใส่รหัสผ่านโปรไฟล์ อันนี้ให้ท่านผู้ชมใส่รหัสผ่าน Facebook ค่ะ พอเราใส่รหัสผ่าน Facebook นะคะ ให้ท่านผู้ชมกดยืนยัน หลังจากนั้นก็รอการตอบกลับการยอมรับเป็นผู้ดูแลเพจ Facebook จากบุคคลที่เราเชิญค่ะท่านผู้ชม แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับท่านใดที่งงตรงไหนไม่เข้าใจอะไรยังไงคอมเมนต์สอบถามได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านค่ะ